ครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องของคุณบุญมีครับเป็น patelo นะ patelo 5460ครับ นะครับตัวนี้เนาะ ผมเบิ่งของแถมก่อน เอาแบบเร็วๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ของส่งหลายครับส่งอะไรรีเครื่องหลายอย่าง จะมี ชุดเครื่องมือแล้วก็มีกรอนสนน้ำมัน มีบาร์ 11.5 นิ้วมี safety bar มีโซ่ตัดเล็ก 3.8P ขนาดเล็กครับแล้วก็มีหนังสือคู่มือเนี่ยถือคู่มือแล้วก็มีใบผ่านการตรวจสอบวัดกำลังแรงม้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็กล่องใส่ตัวนั้นครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพูดให้ฟังประมาณหนึ่งก่อนครับ patelo ว่าเขาตีแบรนด์ไอ้คำว่า patelo ไว้ตรงไหนบ้างครับนี่ตัวหนึ่งครับนี่ เป็นตรูนภาษาอังกฤษครับหนึ่งจุดเนาะ แล้วก็ <coughs> นี่ครับ นี่ครับตรงถ้อยเสียก็มีคำว่า patelo ครับแล้วก็ตรง แผ่นคลัตช์สเตอร์ นี่ครับ แล้วก็คาบู คาบูหรือว่าคาบิว <coughs> คาบูก็เป็น patelo เด้อแต่ว่าผมบ่ถอดให้เบิ่งดอกนะ ถ้าอยากฮู้ก็ซื้อมาซื้อเครื่องผมไปก็ถอดเบิ่งเอาเองโลด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปปรับจูนกันดีกว่าครับ ครับเดี๋ยวปรับจูนคาบูครับเนาะ คุณบุญมีเนาะมา เดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงครับ ปรับจูนคาบูคาบิวนะครับ โอ้เดี๋ยวลืมไปแต่ละครับ มันต้องถอดลูกยางนี้ออกก่อนก่อนที่จะปรับจูนครับมันจะมีลูกยางตัวหนึ่งอยู่ด้านใน ถอดฝาครอบกรองมาก่อนครับ นี่ครับถอดออกมา ไหนๆก็ได้ถอดแล้วครับผมจะให้ดูคาบิวคาบูนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าจะแนมเห็นหรือเปล่านะ <laughs> ประกอบชัดไปเลยเนาะ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับ คุณบุญมีครับท่านบุญมีครับนี่ คนมีบุญได้เนี่ยพี่น้อง บุญมีนะจะว่านะ มีบุญได้นี่คนมีบุญ แล้วก็บุญมีน้ำนะครับ คือบุญลงเหรอฮะ มันคาอะไรวะเนี่ยคาหลังงานวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเด้อ มันไม่สนิท ขยับซ้ายขยับขวาก่อน นี่ โอเค <laughs> ช่วงนี้ผมก็จะสั่ง patelo 540มาขายครับแต่ว่าผมไม่สั่งเยอะ ผมสั่งตามออเดอร์ที่ลูกค้า สั่งจองไว้ครับเพราะว่า มันเป็นเครื่องที่ว่าราคาแพงครับมันจะขายยากอยู่ครับ จะเหมาะสำหรับคนที่มีกระตังแล้วก็คนที่ชอบจริงๆครับนะเพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะไปเล่นของถูกๆกันไอ้พวกเครื่อง1,000 กว่าบาท 2,000 บาทอะไรประมาณนี้ครับส่วนใหญ่เนาะ ปรับจูนคาบูกันดีกว่าเนาะ เป็นมืดๆเนาะพี่น้อง ฝนก็ยังสิตกว่ะ เดี๋ยวคนเด้อครับเด้อ หาหูก่อน เขาว่าถ้าเจอรูแล้วให้รีบแย่ครับนะ <laughs> เห็นไหมครับ ตัว H นะครับ ตัวอากาศ หมุนออกมาด้านซ้ายหนึ่งรอบครึ่งเด้อหนึ่ง ตัว L หรือว่าตัวโลนะครับ หมุนออกมาด้านซ้าย สามรอบเด้อเดี๋ยวหมุนขวาก่อน ตัว L หรือว่าตัวโลนะครับหมุนออกด้านซ้ายสามรอบ เอาเลยครับ ชึบหนึ่ง สอง สามรอบนะ ปรับคันเร่งหน่อยหนึ่งก่อน มา สตาร์ทเลยครับมาที่นี่หนึ่งชุก ผมเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ สตาร์ทเลยครับ เปิดสวิตช์ขึ้นด้านบนครับ คนรุ่นที่อาบตีนเหยียบด้วย หนึ่งสองสามสี่ ถ้าดังแบบนี้แสดงว่าน้ำมันขึ้นจาก ถังมหาคาบูเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กำคันเร่ง เพื่อให้โช้คมันตีกลับเข้าไปครับ แล้วก็สตาร์ทใหม่อีกไม่เกิน2ครั้งติด เดี๋ยววอร์มเครื่องก่อน ครับเดี๋ยวไอ้เวลาไปใส่บาสูนะให้ไปปรับคาบูเพิ่มหมดเด้อนะครับวันนี้ผมจะปรับเป็น basic พื้นฐานนะครับเนาะนะครับคุณท่านบุญมีนะครับเนาะคนมีบุญครับเนาะ ไปปรับเพิ่มเอา โอเคครับจะส่งกลับเอ้ยไม่ใช่ส่งกลับส่งให้วันนี้นะครับครับผม